ยังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
วันนี้เราจะพามารู้จักชาวม หกทับหนึ่งกันนะคะ สวัสดีคนนี้ชื่อปังปอน หล่อเรียนเก่งเต้นเก่งสุดๆ ส่วนคนนี้อ่ะชื่อป้าง เปิดร้านน้ำหอมเป็นของตัวเองและ คนนี้ชื่อเก่ง เป็นกู้ภัยแต่รักษาหัวใจมาได้เด้อ คนนี้ชื่อเนยที่สุดในห้องหมายถึงเออ เออมาก ส่วนคนนี้ชื่อออมสวยมาก สวยที่สุดแต่ขายขำมาก ส่วนคนนี้ชื่อแอนสวยมากๆ แต่เท่ไปไหน ส่วนคนนี้จะโอนึกว่าแม่ชีศีลห้าครบ ส่วนคนนี้ชื่อหนึ่งทวงเงินห้องเก่งสุดๆ และลี่ไหนตัวตึงของห้องเรียนเก่งสุดๆ นี่ส้มโอเข้าทุกคาบหมายถึงนิยาย และนี่ก็คือออมสินสวยแต่ขายขำไปไหนอร่อยแซ่บแฮง ไอ้เต้าแทนขวัญตัวเล็กกระจี๊ดนึง เนี่ยพี่นุ้ยแกตึงหมายถึงหน้านะ นี่เลยสาวจีนประจำห้องคุณใหม่สวยมาก และนี่เลยตุ้ยนุ้ยขนาดหลับยังน่ารักคนเลยไม่รู้ ส่วนนี่ค่ะพี่บอลลูนเก่งทุกด้านเตะก็เก่งหมายถึงคน และส่วนนี่ไอ้หมิวหลับทุกคาบไม่รู้เหนื่อยอะไร ส่วนนี่ดอลล่าเต้นเก่งมากเต้นทีเลือดกำเดาไหล และนี่พี่ว่านที่ทุกคนก็เรียกว่าพี่ว่านน่ารักสุดๆ ส่วนนี่น้องเป็นคนที่พูดน้อยมาก ส่วนอันนี้ไม่ใช่หนา เอ้ย อันนี้วุ้นค่ะ เป็นคนที่ตลกมาก และนี่ฟิล์มอยากรู้จักต้องมาถักเปียกับฟิล์มค่ะ และนี่กีตาร์ กีตาร์ที่ไม่ได้แปลว่าเครื่องดนตรี แต่เป็นกีตาร์ที่พูดไม่รู้เรื่อง ส่วนนี่พี่ป๊อปเก่งสุดๆ เรียนเก่งมาก และคนสุดท้ายชื่อไอซ์น่ารัก เรียนเก่งสายตึง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เห็นหน้าตามหกทับหนึ่งกันละสิ ไม่ได้มีแค่หน้าตาดีเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายอะขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอะเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวจะท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีอะไม่มีผัวใช่ไหมกินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะ